ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงวันที่เรียบร้อยแล้วนะวัดถ้ำผาเจาะนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวขึ้นไปนะ ในช่วงบ่ายของวัน วันนี้ผมอยู่ที่วัดถ้ำผาเจาะ โดยที่นี่อยู่ในเขตของจังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดที่ผมมักจะมองข้ามอยู่บ่อยๆ ผมก็ไม่นึกว่าที่นี่จะมีวัดที่สามารถชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาได้ ซึ่งในวันนี้ผมก็มีแผนที่จะพิชิตยอดเขาแห่งนี้ ซึ่งที่นี่มีทั้งหมด ห้าร้อย กว่าขั้น โดยทางขึ้นนั้นเป็นภูเขาสูงชัน ผมก็แอบคิดอยู่นะว่าผมจะขาหักก่อนหรือจะขึ้นไปถึงก่อน ครับตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นวัดถ้ำผาเจาะนะครับ เห็นกระเจ้าว่ามีประมาณ ห้าร้อย กว่าขั้น สำหรับผมแล้วมันก็ ไม่ต่างอะไรจากวัดพระพุทธบาทภูพานคำนะ พันกว่าขั้น แต่ว่าที่นี่น่าจะสูงกว่า แล้วก็ชันกว่า ดูทางข้างหน้าสิครับ บอกเลยว่าอย่างชัน สวัสดีครับ
Uh, you have good photograph,
ครับ
photographic camera, yes?
เพิ่งมาครับ ครั้งแรก สวยใช่ไหมครับ ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าเนี่ย
Uh, it's a long way, a very long way.
เหนื่อย แล้ว อ๋อ
Long, long way.
ใช่มามาถึงนี่ก็ก็อีกหน่อยอึดใจเดียว
ลองเว ใจเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ โอเคปะ
ครับไปขึ้นขึ้นต่อนะครับครับ
Okay, Chuki Cap.
อึดใจเดียว หมดตี โอ้โห ถ้ากินข้าวมาก่อนนะจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยนะ อันนี้กินแค่เรดดี้แล้วก็ ขนมปัง ไม่กี่ชิ้น แล้วก็มาเดินขึ้นเขา โอ้โห สุดจัดบอกเลย เหมือนเดินขึ้นหินสามวานเนี่ย อารมณ์เหมือนตอนนั้นเลย โอ้โห อย่างชันบอกเลย กลับไปขาน่าจะ พักยาวๆ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้กินข้าวก่อนค่อยขึ้นมาเดินนะ กินน้ำก่อน ไปลุย ของจริงต่อจากนี้สินะ โอ้ตายตายตายเนี่ยบอมร่างกายไม่ แต่ไม่ย่างขึ้น นี่อะไรเนี่ย โครงการก่อสร้างองค์การบริหารส่วนตำบล เฮสีเหรอ ไปเดินต่อ อีกอึดใจเดียว โอ้โห ชันขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เหมือนเดินขึ้นวัดพระพุทธบาทภูพานคำหนึ่งพันกว่าขั้นอะ คูณสองเข้าไปอะ ทางนี้แบบจะเฉียรู้ย้ำไหนเลย ทางนี้น่ากลัวแต่อันนี้ไปทางไหนวะ ทางซ้ายหรือเปล่า ว่าได้ซ้ายดีงั้นไปทางซ้าย โก ก็จะถึงแล้วบ้างนี่ เนาะ ให้กำลังใจตัวเองนะเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่ไหว ตาย ตายอย่างเครียดบอกเลยทริปนี้ แต่ว่าวิวก็น่าจะสวยอยู่นะดูแค่จากตรงนี้แล้ว บอกเลยว่าด้านล่างอย่างสวย ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ต้องไปรอดูด้านบนนะ เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง ไม่ไหว ตาย เสียงฟ้าร้องด้วยประเด็น บอกเลยว่าโคตรกดดันจะขึ้นไปถึงก่อนหรือว่าฝนจะตกก่อน ถ้าฝนตกก็ตามเวรตามกรรมนะ ไปเดินต่อ go go จะถึงแล้วเนี่ย จะถึงแล้วมั้ง มั้งนะ อีกไม่รู้กี่ขั้นเนี่ยแต่ว่าใกล้ๆจะถึงแล้วล่ะก็เรา มีสองภารกิจที่ต้องทำนะวันนี้ ก็คือ การเอาสติกเกอร์โง่ๆอโลน ไปแปะไว้จุดบนสุด แล้วก็ขอหวย <laughs> ผมจะซื้อสองเก้านะ เป็นเลขวันเกิดผมเอง ก็ขอให้ถูก สาธุ ไม่ไหว เขาว่าที่นี่นะเป็นวัดที่แบบ จุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาที่แบบสวยที่สุดในหนองบัวลำภูนะ แต่ว่าถ้าใครแบบ เป็นโรคหรือว่าเป็นความดันอะไรก็อย่ามาเดินนะ บอกเลย ตาย ความดันขึ้น ดูมันฝั่งนู้นฝนจะตกนะ ขอให้มันอย่ามาทางนี้แล้วกันสาธุเก้าเก้า ไปรีบไปรีบไป ฝนจะตกก่อน นี่น่าจะเป็น ผาเจาะนะครับมีเขียนด้วยผีดุ <laughs> เขียนซะ ไม่กล้าเดินเข้าไปเลย เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนก่อนเดี๋ยวค่อยลงมาด้านล่าง มาดูตรงนี้ จะถึงแล้ว นิดเดียว ทางขึ้นนี่แบบโอ้ โคตรโหดบอกเลย เดินไม่ระวังนี่ มีร่วง ต้องเดินดีๆนะ เสียงฝนก็ไล่หลังมาซะเหลือเกิน ถ้าขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วฝนตกขึ้นมาเนี่ยนะ บอกเลย ไม่อยากขี้พาก จะถึงแล้ว เล่นสมัยกาจับเลย นางเอียดแบบนี้ วิวนี่หลักล้านจริงๆ สามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอพรกันดีกว่าไป ก็ ก็อีกภารกิจหนึ่งนะครับ ที่เราจะทำก็คือการเอาสติกเกอร์อโลนโง่ๆมาแปะบนยอดเขานี่นะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้นะ มาแปะ เดี๋ยวหาตรงแปะก่อน เขาคงไม่ว่าเราใช่ไหม <laughs> แปะให้แบบไม่มีใครเห็นเนี่ย เอาละแปะตรงไหนดี ผมจะแปะไว้แถวนี้นะ แปะตรงนี้ มันจะแปะไว้ตรงนี้นะ <laughs> เขาคงไม่ว่าเราใช่ไหม อ๋อพิชิตครับพิชิต เรียบร้อย ผมว่าผมต้องลงไปแล้วล่ะ ผมกลัวฝนมันตกมาตรงนี้ พอละ พอละ ลงไปดีกว่า ลุย อโลนทริปเที่ยวไทยโว้ย เหี้ยคนน่าอายเลย ตอนนี้ต้องแข่งกับเวลาละ ไม่รู้ว่าฝนจะตกลงมาก่อนหรือผมจะลงไป ถึงก่อนนะ ขอให้ผมลงไปถึงก่อน ที่ฝนจะตกลงมาแล้วกัน สาธุ บอกเลยว่าบนเขานี่มีผมคนเดียวนะ จริงๆก็อยากอยู่ที่นี่ต่ออีกนะ แต่ว่าด้วยสภาพอากาศแล้ว ถ้าฝนตกลงมาน่าจะแย่ สู้ลงไปด้านล่างก่อนดีกว่า ยังไงก็ บรรลุเป้าหมายแล้ววันนี้ ทางลงนี่แบบโอ้โหนรกเลยนะ พลาดนิดเดียวเนี่ย เละเป็นโจ๊กอะบอกเลย ทางลงไม่ว่าหรอกไอ้นี่นะ ไอ้บันไดเนี่ย กลัวมันหลุดลงไปนะประเด็น อ้าวชิบหายแล้ว ฝนรินแล้วฝนเริ่มรินแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะลงไปถึงก่อนหรือฝนจะตกก่อนนะ ขอขอให้ลงไปถึงก่อนแล้วกัน ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว <laughs> ทางเหลืออีกประมาณสองสามร้อยกว่าขั้น กว่าจะลงไปลงไปถึงนะครับ ผมก็เร่งฝีเท้าแล้วตอนนี้ อยู่นานไม่ได้ เพราะว่า ฝนตกแล้ว เฮ้ยฝนรินแล้ว <laughs> เร่งครับเร่ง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  จะเร่งยังไงก็ต้องไม่ประมาทนะครับ อยู่นานไปหน่อย ไม่นึกว่าฝนจะมาด้านนี้ บอกเลยว่าทางนี้อย่างหลอน โอ้โห ไม่อยากขึ้นสภาพว่าตอนถ้าตอนมืดๆที่ลงมานะ นรกเลยนะนี่ เสียงฝนมาแต่ไกลแล้วนะครับ กำลังไล่เข้ามา แข่งกับเวลานะครับตอนนี้ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว จริงๆไม่อยากวิ่งเลย กลัวไหลตกไป เดินทางก็อีกไม่ไกล ฮึบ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  เย้ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว อีกไม่ไกล ผมไม่กลัวเปียกแล้วนะแต่ว่า ของด้านล่างอะดิไม่ได้เก็บไว้ แล้วก็กล้องตัวนี้ กลัวมันเปียกซะมากกว่า ว่าโกโปรมันกันน้ำได้อยู่แล้วไง แต่ว่า ด้านล่างอะสิ ยังดีนะที่มันแบบ ป่ามันแบบค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็ฝนตกลงมาแบบไม่ไม่โดนจังๆมันตกไปปล่อยใส่ตอนนี้ โอ้ขาสั่นไปหมดแล้วตอนนี้ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้ว เห็นด้านหน้าแล้วเห็นวัดแล้ว โอ้ลงมาถึงก่อนเว้ย รอดตาย รอดตายอย่างหวุดหวิด นี่ถ้าอยู่นานกว่านี้นิดหน่อยนะบอกเลยว่าเละ โอ้โหฝน มาพอดี หาที่หลบก่อน เฮ้ย นมัสการครับหลวงพ่อ เออลงมาพอดีเลย ครับก็เราเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจรอบๆวัดนะว่ามีอะไรบ้างนะ ด้านในน่าจะเป็น รูปปั้นประดิษฐาน พระเจดีย์ อะไรสักอย่างนะครับ หลวงปู่เรียงกัน พระพุทธรูปเรียงกันหกองค์ ด้านล่างลงไปได้ไหมเนี่ย เหมือนมีช่องลงไปได้นะ โอ้โห ลงไปได้อยู่ครับแต่ว่าน่าจะ ขาหักหมดแหละถ้าลงไปเนี่ย หลวงพ่อไปทำวัดนะครับเดี๋ยวเราก็ เดินเล่นในแถวนี้ก่อน ไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างแถวนี้ น้ำตกบุญบันดาลนะครับ ดูเหมือนจะมีน้ำตกด้วยนะที่นี่ แต่ว่า ไม่น่าจะขึ้นไปได้แล้ว เพราะว่าฝนตก ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่านะ แล้วมันขึ้นไปทางไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เรารู้เลย กราบหลวงพ่อสักหน่อยดีกว่า
สาธุขอให้ข้าพเจ้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยบ่มีสิ่ง มารบกวนหรือว่าเฮ็ดให้ข้าพเจ้าเกิดอันตรายในระหว่างทางกลับบ้านด้วยเถิดสาธุ
ตรงนี้หรือเปล่าน้ำตก ไหนๆก็มาแล้วไม่ถ่ายรูปเหมือนไม่มานะเนี่ย มันมาไม่ถึงแล้วเนี่ย ถ่ายรูปสักรูปนะ